เจ้าของ iPhone หก กำลังฟ้องร้อง Apple เนื่องจาก iPhone ของเขาระเบิดจนได้รับบาดเจ็บ Apple ปล่อยโฆษณาตัวใหม่ Full Bloom หนึ่งในแคมเปญ Shot On iPhone สิบสอง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งาน iOS สี่จุดห้า ทั่วโลก เลือกที่จะปิดการติดตามแอปในฟีเจอร์ App Tracking Transparency พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า เจ้าของ iPhone หก กำลังฟ้องร้อง Apple เนื่องจาก iPhone ของเขาระเบิดจนทำให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บ อัปเดตวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โรเบิร์ต แฟรงคลิน จากรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา เป็นโจทยื่นฟ้อง Apple โดยกล่าวหาว่า iPhone หก ของเขามีข้อบกพร่องจนเกิดระเบิด จนส่งผลให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บ และเรียกร้องค่าเสียหายมากกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ้าของ iPhone หก อ้างว่า iPhone ของเขาระเบิดในระหว่างการฟังเพลง โดยพบว่าเพลงที่กำลังเล่นมีการข้ามแท็ก และในขณะที่เขากำลังจะหยิบ iPhone ขึ้นมา ก็เกิดระเบิดขึ้นมาจนทำให้ไฟลุกไหม้ที่ใบหน้า ส่งผลให้เขาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณดวงตา และข้อมือยังรับบาดเจ็บ เนื่องจากได้รับน้ำหนักตัว ในขณะที่เขาล้มแล้วพยายามใช้แขนยันไว้ แหล่งข่าวรายงานว่าโรเบิร์ตแฟรงคลินซื้อ iPhone หก มาในปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นเวลา สาม ปี หลังจากที่ iPhone หก เปิดตัวครั้งแรก และยังไม่มีความชัดเจนว่าแฟรงคลินได้ซื้อ iPhone หก เครื่องใหม่หรือมือสอง ที่มา Uber j a m o Apple ปล่อยโฆษณาตัวใหม่ Full Bloom หนึ่งในแคมเปญ Shot On iPhone สิบสอง ชมคลิป โฆษณาตัวใหม่ภายใต้แคมเปญ Shot On iPhone สิบสอง ของ Apple นำเสนอชื่อ Everyday Experiment Full Bloom มาพร้อมคำอธิบายว่าเฉลิมฉลองสีสันชีวิต และการเติบโตของฤดูใบไม้ผลิด้วย iPhone สิบสอง วิดีโอโฆษณา Everything Experiment Full Bloom นอกจากจะเผยให้เห็นภาพเคลื่อนไหวที่เห็นได้จากกล้องของ iPhone สิบสอง ยังเผยให้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำด้วย ทำให้เราได้เห็นวิธีการและเทคนิคช่างภาพว่าสร้างสรรค์ผลงานที่น่าทึ่งออกมาได้อย่างไร ตามวิดีโอต่อไปนี้ครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งาน iOS สี่จุดห้า ทั่วโลก เลือกที่จะปิดการติดตามแอปในฟีเจอร์ App Tracking Transparency Apple ปล่อยฟีเจอร์ App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสในการติดตามของแอปออกมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS สิบสี่จุดห้า เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อน และจนถึงตอนนี้พบว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ iOS สิบสี่จุดห้า ทั่วโลก ยินดีที่จะปิดการติดตามแอป บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลโฟลี่พบว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งาน iOS สิบสี่จุดห้า ทั่วโลก จากกลุ่มตัวอย่าง ห้าจุดสาม ล้านคน เลือกที่จะอนุญาตให้แอปติดตาม แต่ถ้าเจาะลึกลงไปเฉพาะในสหรัฐอเมริกา จะพบว่าเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากจำนวน สองจุดห้า ล้านรายต่อวัน หรือมีถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ปิดการติดตามแอป ฟีเจอร์ App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสในการติดตามของแอปกำหนดให้แอปพลิเคชันต้องขออนุญาตผู้ใช้ก่อนจะติดตามข้อมูลของผู้ใช้ข้ามไปยังแอปหรือเว็บไซต์ของบริษัทอื่น เพื่อจุดประสงค์ในการโฆษณาหรือแชร์ข้อมูลกับนายหน้าหาข้อมูล และนอกจากแอปจะขออนุญาตใช้ได้แล้ว ผู้ใช้ยังสามารถเข้าไปที่การตั้งค่าเพื่อดูว่ามีแอปใดบ้างที่ขออนุญาตติดตาม ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเองได้ตามต้องการทุกเมื่อ ถ้าหากผู้ใช้งานเลือกที่จะปิดการติดตามแอปพลิเคชัน จะส่งผลให้แพลตฟอร์มโฆษณาที่อาศัยการติดตามข้อมูลของผู้ใช้งานประสบปัญหาอย่างรุนแรง เพราะจะไม่สามารถนำเสนอโฆษณาที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย หรือตรงกับความต้องการของผู้ใช้งาน ซึ่งทาง Facebook ได้ออกมาแสดงท่าทีต่อต้านฟีเจอร์นี้อย่างชัดเจน และพยายามโน้มน้าวให้ผู้ใช้งานเปิดฟีเจอร์ติดตามแอปที่มา กิชิน่า สุดงาม ชมคอนเซ็ปต์ MacBook Air สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก iMac รุ่นใหม่ สีฟ้าพาสเทล แผงคีย์บอร์ดสีขาว MacBook Air รุ่นล่าสุดได้รับการเปิดตัวปลายปี สองพันยี่สิบ โดยเป็นหนึ่งใน Mac รุ่นแรกที่ได้รับชิปประมวลผล เอ็ม วัน แต่ยังคงใช้ดีไซน์เดียวกับรุ่นก่อน ทำให้ดีไซเนอร์เชื่อว่า Apple จะมีการรีเฟรช MacBook Air ในปีนี้ และบางทีอาจมีสไตล์คล้ายกับ iMac รุ่นใหม่ เลียนเซลโบนำเสนอคอนเซ็ปต์ MacBook Air สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับการออกแบบใหม่ โดยมีจุดเด่นที่ขอบหน้าจอบางเฉียบมาในบอดี้สีฟ้าแบบพาสเทล แผงคีย์บอร์ดสีขาว และขณะที่ลำโพงและพอร์ต ยู เอส บี ซี ยังจัดวางในตำแหน่งเดิม นอกจากดีไซน์ MacBook Air รุ่นใหม่ ยังถูกลือว่าจะมาพร้อมชิปประมวลผลรุ่นใหม่ด้วย อาจจะเป็น เอ็ม วัน เอ็กซ์ หรือ เอ็ม ทู ทั้งนี้คอนเซ็ปต์ MacBook Air สองพันยี่สิบเอ็ด ของ เลียนเซลโบ ยังดูคล้ายกับคอนเซ็ปต์ที่ ไนน์ทูไฟว์ Mac นำเสนอออกมาก่อนหน้านี้ ผู้ใช้งาน iPhone สิบสอง และ iPhone สิบเอ็ด พบว่าหลังอัปเดต iOS สิบสี่จุดห้าจุดหนึ่ง เครื่องทำงานช้าลงเหมือนถูกควบคุมประสิทธิภาพ ผู้ใช้งาน iPhone จำนวนหนึ่งที่อัปเดตมาใช้ iOS สิบสี่จุดห้าจุดหนึ่ง รายงานปัญหาเกี่ยวกับการทำงานช้าลงเหมือนถูกควบคุมประสิทธิภาพ โดยเฉพาะ iPhone สิบเอ็ด และ iPhone สิบสอง Nick Ackerman ได้ทดสอบความเร็วระหว่าง iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง พบว่า iPhone สิบเอ็ด ทำงานช้ากว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Render Video หรือโหลดแอป การวัดประสิทธิภาพด้วยแอป Benchmark พบว่าประสิทธิภาพแบบ Single Core ของ iPhone สิบสอง นั้นยังปกติแต่คะแนนแบบ Multi Core ต่ำกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ และแอป ทรี ดี Mark ยังบอกว่า iPhone สิบสอง และ iPhone สิบเอ็ด ทำได้แย่กว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ นอกจาก iPhone สิบเอ็ด และ iPhone สิบสอง ยังพบว่า iPhone เจ็ด และ iPhone สิบสอง Pro ก็ดูเหมือนจะถูกควบคุมประสิทธิภาพด้วยเช่นกัน แต่การรีสตาร์ทสามารถแก้ปัญหาได้ชั่วคราว ที่มา iPhone Hack Apple ให้ทุนบริษัท ไอ ไอ วี ไอ ผู้ผลิตเลเซอร์ Face ไอ ดี เพื่อขยายฐานการผลิตในสหรัฐ Apple มีกองทุน Advanced Manufacturing Fund เพื่อสนับสนุนการจ้างงานในอุตสาหกรรมการผลิตของสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ล่าสุดประกาศให้ทุน สี่ร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ กับบริษัท ไอ ไอ วี ไอ ผู้ผลิต วี ซี เอส อี แอล เอส เลเซอร์ที่ใช้สำหรับสแกนพื้นผิว เบื้องหลังเทคโนโลยี Face ไอ ดี Memoji Animoji การถ่ายภาพ portrait เซลฟี่ และเลเซอร์ใน LiDAR Scanner ของ iPhone เงินทุนก้อนนี้จะช่วยขยายฐานการผลิตของ ไอ ไอ วี ไอ ให้มีอัตราการผลิตสูง และช่วยสร้างงานกว่า เจ็ดร้อย ตำแหน่งทั่วสหรัฐอเมริกา ทั้งในเท็กซัส นิวเจอร์ซีย์ เพนซิลเวเนีย และอิลลินอยส์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทั้ง Apple ไอ ไอ วี ไอ และเศรษฐกิจท้องถิ่นของสหรัฐ โดย Apple ร่วมงานกับ ไอ ไอ วี ไอ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ในแผน Advanced Manufacturing Fund ที่เปลี่ยนให้โรงงานร้างขนาดกว่า เจ็ดหมื่น ตารางฟุตของ ไอ ไอ วี ไอ ได้กลับมาผลิตอุปกรณ์ทันสมัยอีกครั้ง การลงทุนครั้งนี้ของ Apple เป็นหนึ่งในแผนการลงทุนมูลค่า สี่ร้อยสามสิบ พันล้านดอลลาร์ กับผู้ผลิตกว่า เก้าพัน รายทั่วสหรัฐ เพื่อสร้างตำแหน่งงานอีก สองหมื่น ตำแหน่งภายใน ห้า ปีข้างหน้านี้ ทั้งในภาคการผลิตชิป การผลิตเกี่ยวกับ ห้าจี และอื่นๆ ถือเป็นทั้งงาน ซี เอส อาร์ ช่วยสร้างตำแหน่งงานและอาชีพในประเทศบ้านเกิดของบริษัท และยังเพิ่มกำลังการผลิตให้กับซัพพลายเชนของตัวเอง กระแสการผลิตชิ้นส่วนในอุปกรณ์ไฮเทคในสหรัฐเริ่มกลับมาอีกครั้ง หลังเกิดวิกฤตชิปขาดแคลน จนโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐต้องลงนามคำสั่งบริหารเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นทางการ และร่วมมือกับหลายบริษัทเพิ่มเตรียมแผนเพิ่มการผลิตในประเทศ ซึ่งนอกจาก Apple แล้ว Intel ก็เตรียมขยายโรงงานผลิตในสหรัฐ ส่วน Samsung เองก็มีข่าวลือว่ากำลังเตรียมเปิดโรงงานผลิตชิปในสหรัฐเพิ่มเช่นกัน ที่มา Apple New Room ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ